สวัสดีครับมาพบกับช่อง Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวลูกบิด Gotoh SGS 510 กันครับผมหากจะพูดถึงลูกบิดที่เป็นที่สุดของโลกนี้นะครับลูกบิด SGS 510 ของ Gotoh เนี่ยก็จะต้องเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน ด้วยความปราณีตการใส่ใจในรายละเอียดและจิตวิญญาณของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหรือที่เรียกกันว่าไคเซนนะครับที่มีอยู่ในสายเลือดของชาวญี่ปุ่นทำให้ลูกบิดรุ่นสูงสุดของ Gotoh รุ่นนี้มีความพิเศษ วันนี้เราจะมาดูในรายละเอียดกันครับผมสิ่งที่พิเศษอย่างแรกของลูกบิดในรุ่นนี้เราสามารถรับรู้ได้ตั้งแต่ยังไม่ได้สัมผัสตัวลูกบิดเลยนะครับนั่นก็คือความเงางามและการชุบผิวคุณภาพสูงของตัวลูกบิด เราจะเห็นได้ว่าผิวของลูกบิดเนี่ยมีการขัดเงามันวาวเป็นอย่างมาก ต่างกับลูกบิดที่เป็นผิวงานหล่อแล้วก็ชุบต่อในทันทีไม่ได้มีการขัดเงาทำให้ผิวด้านไม่เงาและแวววาวเหมือนลูกบิด SGS 510 ด้วยความสวยงามแวววาวนี้เปรียบเสมือนการใส่เครื่องประดับให้กับกีตาร์ที่คุณรักนั่นเองนะครับ เป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับกีตาร์ของคุณได้เป็นอย่างดีเลย ต่อไปเป็นเรื่องของระบบการทำงานของตัวลูกบิดนะครับสำหรับลูกบิดรุ่น SGS 510 เนี่ยสามารถเลือกความละเอียดของเฟืองสูงสุดได้ที่1:18 เปรียบเทียบกับลูกบิดทั่วไปที่มีอัตราทดอยู่ราวๆ1:14 ถึง 1:16 เท่านั้น การที่อัตราทดมากทำให้เราสามารถปรับได้ละเอียดกว่าแล้วก็มีแรงต้านในการปรับสายน้อยกว่าทำให้บิดได้อย่างสบายมือและนุ่มนวลครับนอกจากนี้ในส่วนของเฟืองและเกลียวหนอนเนี่ยก็ยังมีการเคลือบผิวด้วยสารเทฟลอนซึ่งเป็นสารหล่อลื่นแข็งติดถาวรอยู่กับตัวของเกลียวเลยทำให้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานโดยไม่ต้องมีการบำรุงรักษาใดๆครับในส่วนของแกนลูกบิดก็จะมีความพิเศษอยู่อีก2อย่างนะครับ อย่างแรกเป็นระบบป้องกันการหลวมคลอนของแกนลูกบิดที่ทำให้ตัวแกนร้อยสายมีความแน่นไม่โยกคลอนไปมาเทียบกับลูกบิดอื่นๆที่แกนนี้จะโยกคลอนได้ ทำให้เกิดปัญหาแกนลูกบิดคลายตัวเวลาใช้งานทำให้การตั้งสายไม่นิ่งเกิดสายเพี้ยนบ่อย ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัวแกนคือตัวแหวนกันครูดกับบุชครับตอนที่เราใส่สายกีตาร์แต่ละเส้นจะมีแรงตึงสายราวๆ10 กิโลกรัมต่อเส้นเลยทีเดียว ด้วยแรงตึงนี้จะดึงให้แกนลูกบิดเอียงเข้าหาตัวบุช ในกรณีที่แรงตึงมากเนี่ยอาจจะทำให้ตัวแกนขูดกับบุชได้เลยทีเดียว ตัวแหวนกันครูดนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวคั่นระหว่างตัวแกนร้อยสายกับตัวบุช เพื่อช่วยให้แกนสามารถหมุนได้ใกล้เคียงปกติในกรณีที่เกิดการขูด ตัวแหวนตัวนี้จะมีเฉพาะในระบบแกนปกติเท่านั้นนะครับ ในส่วนของระบบแกนร้อยสายและแกนปรับสูงต่ำต่างๆก็มีให้เลือกเช่นเดียวกับลูกบิดในซีรีส์อื่นๆของ Gotoh นะครับ ในส่วนของการทำงานของระบบแกนลูกบิดแบบต่างๆผมเคยทำวิดีโอแยกไว้แล้วดูได้ในคำบรรยายของวิดีโอได้เลยครับผม ในส่วนของการจัดเรียงลูกบิดนะครับในรุ่น SGS 510 นี้ก็สามารถจัดเรียงได้ทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หัวปกติแถวเรียง6สายหรือที่เรียกกันว่าแบบ L6 นะครับหรือว่าจะเป็นกีตาร์หัวกลับ กีตาร์มือซ้ายที่เรียกกันว่าการจัดเรียงแบบ R6 จนไปถึงกีตาร์แบบ 7 สาย 8 สาย ฝั่งละ 3 ตัว ฝั่งละ 4 ตัว 5 ตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะสามารถจัดได้ทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนี้ลูกบิดรุ่นนี้ยังเหมาะกับการใส่กีตาร์โปร่งที่มีขนาดหัวกีตาร์เล็กกว่าปกติได้เป็นอย่างดีอีกด้วย สำหรับกีตาร์โปร่งหัวปกตินี่แนะนำให้เป็นรุ่น SGL 510 หรือ SGV 510 จะดูสวยงามกลมกลืนแล้วก็ดูเต็มมากกว่านะครับ ในส่วนของสีก็จะมีสีให้เลือกมากกว่ารุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับ โดยจะมีสีแบบด้านที่เรียกกันว่า X Finish ซึ่งสร้างโดยการเคลือบเทฟลอนลงไปบนผิวของลูกบิดทำให้เกิดเป็นสีด้านที่สวยงามแปลกตา และนอกจากนี้ยังช่วยลดการกัดกร่อนของผิวลูกบิดที่เกิดจากสภาพแวดล้อมได้ดีอีกด้วย แล้วก็ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นสีด้านแบบผิวพ่นทราย ก็จะมีความสวยงามแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันครับผม ในส่วนของใบลูกบิดก็จะมีให้เลือกอย่างมากมายหลายวัสดุเลยนะครับ ทั้งใบที่ทำจากสังกะสี อลูมิเนียม พลาสติก ไม้สายพันธุ์ต่างๆ ก็สามารถเลือกได้เช่นกันครับผม นอกจากนี้ลูกบิด SGS 510 เนี่ยยังมีรุ่นหรูหราพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ด้วยการแกะสลักลวดลายทั้งบนฝาหลังนะครับ แล้วก็ใบลูกบิด ก็จะเพิ่มความสวยงาม เหมาะกับกีตาร์ระดับ high-end มากขึ้นไปอีกครับผม ก็จะจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวลูกบิด Gotoh SGS 510 ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ